ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 639 ประกาศผลสอบอีกครั้ง การสอบขุนนางสิ้นสุดลงอีกครั้งเหล่าบัณฑิตล้วนได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวงจากการสอบขุนนางครั้งใหม่นี้ รูปแบบในครั้งนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงราวกับเป็นการเปิดประตูสู่โลกใหม่แม้จะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงแต่ท้ายที่สุดผลที่ได้กลับทำให้ทุกคนเข้าใจข้อบกพร่องของตนเอง ผู้ใดที่ผ่านมาถึงวันนี้นั่นไม่เท่ากับเป็นการฝ่าห้าด่านสังหารหกขุนพลหรือนอกจากขยันหมั่นเพียรแล้วยังมีสติปัญญาล้ำเลิศพวกเขาได้ศึกษาหัวข้อในการสอบครั้งก่อนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีทว่าพวกเขาเพิ่งได้ทราบว่าสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้มายังคงขาดไปอีกมากพวกเขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรราวกับเด็กแรกเกิด หากเอ่ยถึงบัณฑิตที่ทำได้ดีแน่นอนว่าเป็นบัณฑิตจากสำนักบัณฑิตเซิ่งซื่อ เหวินอวีเซวีนไม่เคยสอนบัณฑิตแค่เพียงสิ่งที่อยู่ในตำราพวกเขามักจะเขียนบทความเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในสำนักบัณฑิตอยู่บ่อยครั้งบางครั้งยังถกเถียงแสดงความคิดของตนเองเสียจนหน้าดำหน้าแดง หลายวันถัดมาอย่างที่ทุกคนคาดไว้ลำดับเปลี่ยนไปอีกครั้ง คราวนี้ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง แน่นอนว่าลำดับที่หนึ่งยังคงเป็นลู่เฉาอวี บางทีอาจเป็นเพราะต้องการปิดปากคนที่พล่ามไปเรื่อยเหล่าผู้ตรวจข้อสอบจึงติดกระดาษคำตอบในรายชื่อผู้สอบผ่านเพื่อให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนนอกจากนี้แล้วหากมีผู้ใดโกงพวกเขาก็จะหาหลักฐานออกมาได้ ข้าผ่านแล้วข้าผ่านแล้ว เหตุใดต้องสอบใหม่ด้วยเล่าครั้งที่แล้วข้าผ่าน คราวนี้กลับ ก็มันไม่ยุติธรรมตั้งแต่แรก แน่นอนว่าต้องสอบใหม่55ข้าผ่านแล้ว ลู่เฉาอวีนั่งอยู่ในรถม้ารอให้ผู้ติดตามเข้ามาหลังจากอ่านลำดับชื่อแล้ว นายน้อยท่านน้าของท่านก็ผ่านแล้วเช่นกันทั้งยังอยู่ในลำดับที่20กลับกันเถอะ แน่นอนว่าลู่เฉาอวีมาเฝ้าอยู่ที่นี่นั้นไม่ได้มาเพื่อดูลำดับของตนเองแต่มาเพื่อดูลำดับของมู่เจิ้งหาน ไม่ใช่เพราะเขาทะนงตนแต่เขามีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากประกาศผลสอบก็ไม่มีผู้ใดสร้างความวุ่นวายอีกต่อไปผู้ที่สอบไม่ผ่านแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือคนพร้อมยอมแพ้อีกฝ่ายคือผู้ที่ยังคงเตรียมตัวสอบต่อไปผู้ที่ยอมแพ้มีสองประเภทประเภทแรกกลับไปหางานทำที่บ้านเกิดอีกประเภทคืออยากลองไปเสี่ยงโชคที่จวนลู่ดู หากได้เป็นที่ปรึกษาของจวนลู่อาหารการกินที่อยู่อาศัยย่อมไม่ได้ไปกว่าผู้ที่สอบผ่านและได้เป็นขุนนาง ต่อไปคือการสอบเตี้ยนซื่อสองแล้ว การสอบเตี้ยนซื่อจำต้องให้ฮ่องเต้ชราเป็นผู้จัดอันดับด้วยตนเอง ลู่เฉาอวีสามารถสอบได้ลำดับที่หนึ่งทุกครั้ง ดังนั้นจึงเป็นไปตามที่คาดไว้ท้ายที่สุดเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นจ้วงหยวนสาม ฮ่องเต้เหล่านี้เป็นเช่นนี้มาแต่สมัยโบราณกาลแม้ว่าความคิดของฮ่องเต้ชราจะไม่ได้จดจ่ออยู่ที่กิจในราชสำนักทว่าเขายังคงอยากได้ประโยชน์จากการนี้ย่อมต้องการอัจฉริยะที่สอบได้ลำดับหนึ่งติดต่อกันมาอยู่ภายใต้การปกครองของตนเอง ปังเหยียนสี่คือชายหนุ่มวัย30ขณะที่ท่านฮวาห้าเยาว์วัยกว่าเล็กน้อยหน้าตาก็นับว่าหมดจดแน่นอนว่าย่อมไม่อาจเทียบกับลู่เฉาอวีได้ ท่านฮวาเมื่อปีก่อนรูปงามที่สุดแต่จ้วงหยวนปีนี้กลับรูปงามที่สุดให้ความรู้สึกกลับตาลปัตรเล็กน้อยอย่างไรก็ตามด้วยความสามารถของลู่เฉาอวีย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอยู่ในอันดับที่3 ส่วนมู่เจิ้งหาน อันดับของเขารั้งท้ายไม่โดดเด่นทว่ามั่นคงหากไม่ผิดพลาด ควรได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนนางท้องถิ่น มู่เจิ้งหานก็ตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น เหล่าบัณฑิตแห่ขบวนไปตามท้องถนนชุกชุมไปด้วยผู้คนต่างพากันยื่นศีรษะเข้าไปชื่นชมใบหน้าของผู้มีความสามารถเหล่านี้ เสี่ยวอวินเอ๋อ พี่ชายของเจ้าคือจ้วงหยวนบนระเบียงหอซือเป่าหยางเจิงชี้ไปที่ม้าด้านหน้าและตะโกนออกมา หญิงเย็บปักที่อยู่ข้างๆนางมองตาม สายตาอิจฉาริษยาเหล่านั้นพร้อมที่จะลุกเป็นไฟได้ทุกเมื่อ เหตุใดคนบางคนถึงกลายเป็นผู้ชนะทันทีที่เกิดมาเล่า ลู่จืออวินผู้ดูแลเมิ่งเอ๋ยเรียก ลู่จืออวินเดินไปหาผู้ดูแลท่านเรียกหาข้าหรือ ท่านเจ้าหอบอกแล้ว วันนี้ที่บ้านพวกเจ้ามีข่าวดี เจ้าสามารถมอบหมายงานให้หญิงเย็บปักในความรับผิดชอบได้จะได้กลับไปฉลองให้เร็วหน่อย ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณผู้ดูแลลู่จืออวินยกยิ้มขึ้นมา ผู้ดูแลเมิ่งตกตะลึงไปเล็กน้อย สาวน้อยผู้นี้งามขึ้นอีกแล้วใช่หรือไม่ สวรรค์เอ็นดูคนสกุลลู่เป็นพิเศษหรืออย่างไร ผู้หนึ่งเป็นอัจฉริยะผู้หนึ่งงามล่มเมืองบิดามารดาของพวกเขาต้องการความมั่งคั่งก็มีความมั่งคั่งต้องการอำนาจก็มีอำนาจ อีกทั้งในมือยังกุมอำนาจและความมั่งคั่งเช่นนั้นเอาไว้แน่น พวกเขาสามารถเอนตัวลงนอนดื่มด่ำกับชีวิตได้โดยไม่ต้องทำอะไรเพื่อเลี้ยงชีพด้วยซ้ำหยางเจิงเจ้าไปกับข้าลู่จืออวินเอ่ยวางใจเถิดวันนี้ที่บ้านมีเพียงคนกันเอง เจ้าในฐานะสหายของข้าไปร่วมสนุกกับข้าได้ ไม่ดีกระมังหยางเจิงลังเลใจ นางชอบเสี่ยวอวินเอ๋อมาก เพราะในสายตาของนางเสี่ยวอวินเอ๋อไม่มีท่าทีอย่างคุณหนูสกุลใหญ่เหล่านั้นแม้แต่น้อยอย่างไรก็ตามนางไม่รู้ว่าคนอื่นๆในสกุลลู่จะคบหาได้ง่ายเหมือนอย่างนางหรือไม่ เจ้ากลัวอะไรคนที่บ้านข้าจะกินเจ้าได้หรือลู่จืออวินเอ่ยท่านพ่อของข้าอาจไม่ได้ดูแลเจ้าแต่ท่านแม่ข้านะ นางพูดคุยด้วยได้ง่าย ทั้งยังเข้ากับคนง่ายยิ่งกว่าข้าเสียอีก คนบางคนพื้นเพไม่ดีทว่ามีสมองที่ดี เริ่มแรกก็กอดขาได้ถูก ตอนนี้ชีวิตจึงเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆแล้วช่างน่าอิจฉาจริงๆลู่จืออวินหันไปมองหญิงเย็บปักคนนั้นคนบางคนเป็นผู้ใดนั้น เจ้าสามารถเอ่ยออกมาตามตรงได้หากไม่มีความกล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อผู้อื่นเขาเช่นนั้นก็หุบปากเสีย ไม่เช่นนั้นปากของเจ้าอาจจะถูกเย็บปิดขึ้นมาก็เป็นได้ สีหน้าของหญิงเย็บปักนางนั้นแปรเปลี่ยนฉับพลัน สายตาของลู่จืออวินตอนนี้น่ากลัวเกินไปแล้ว หญิงเย็บปักคนอื่นๆเมื่อครู่นี้ยังเฝ้าชมละครตอนนี้กลับได้รับความหวาดกลัว แต่ไหนแต่ไรมาพวกนางไม่เคยเจอลู่จืออวินในรูปแบบคมกริบประหนึ่งดาบสังหารเช่นนี้มาก่อน เสี่ยวอวินไม่ต้องสนใจพวกนางเพียงแค่อิจฉาข้าหยางเจิงจับแขนของลู่จืออวินไว้ข้าเพียงแค่กอดต้นขาได้ถูกข้างแล้วอย่างไรพวกนางไม่ได้กอดจึงอิจฉาน่ะสิ ต่อให้พวกนางอยากจะกอด ตอนนี้ก็กอดไม่ได้แล้วลู่จืออวินตบหลังมือหยางเจิงเบาๆพวกเราไปกันเถอะ เมื่อลู่จืออวินพาหยางเจิงกลับมาสกุลลู่ซูจือหลิวและอันอวีก็มาถึงแล้วลู่จืออวินแนะนำหยางเจิงให้พวกเขารู้จักทุนคนล้วนต้อนรับด้วยความยินดี ตอนแรกหยางเจิงประหม่าเล็กน้อยทว่าหลายคนที่อยู่ตรงหน้านางแตกต่างจากฮูหยินขุนนางที่นางเคยจินตนาการไว้จริงๆฮูหยินขุนนางเหล่านั้นที่นางพบล้วนสง่างามแต่งกายหรูหราราวกับเข้าหาได้ยากยิ่งและเห็นชีวิตมนุษย์เป็นผักเป็นปลาทว่าสีหน้าของคนที่นี่กลับดูสบายๆเหมือนผู้อาวุโสทั่วไป หยางเจิง เจ้ามาดูเร็วนี่คือน้องชายของข้าลู่จืออวินเรียกหยางเจิงให้มาดูลู่เฉาจิง มู่ซือวี่และซูจือหลิวกำลังปรึกษากันเรื่องงานเลี้ยงที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้ หนึ่งคืองานเลี้ยงที่สอบผ่านของลู่เฉาอวีอีกหนึ่งคืองานเลี้ยงครบเดือนของลู่เฉาจิง ยุ่งยากยิ่งนักจัดพร้อมกันเถอะ นี่เป็นการไม่เคารพต่อเฉาอวี อีกทั้งยังเป็นการละเลยเฉาจิงซูจือหลิวเอ่ยเฉาอวีได้อันดับที่หนึ่งติดต่อกัน3 ครั้ง ท่านรู้หรือไม่ว่ามันมีค่าเพียงใดนับจากคนล่าสุดที่ได้อันดับหนึ่ง3 ครั้งติดต่อกันนั้น นี่ก็ผ่านมา400 ปีแล้ว กล่าวได้ว่าผ่านมาหลายทศวรรษ แม้จะเป็น100 ปีข้างหน้าก็ไม่แน่ว่าจะมีผู้ที่ได้อันดับหนึ่งติดต่อกัน3 ครั้งอีกหรือไม่ หากท่านจัดการเรื่องนี้อย่างเร่งรีบผู้อื่นย่อมไม่ยินยอมนี่ต้องจัดอย่างยิ่งใหญ่ ยุ่งยากจริงๆมู่ซือวิเอนตัวอยู่ตรงนั้นเช่นนั้นเจ้าก็ช่วยข้าจัดการเถิด เจ้าก็เห็นว่าข้าเพิ่งคลอดลูกร่างกายข้าไม่ไหวจริงๆ ข้าจะเป็นผู้ช่วยท่าน แต่ยังต้องให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจแต่ไรมาท่านก็มีความคิดสร้างสรรค์มากมายทุกคนในเมืองหลวงล้วนถกกันว่าท่านจะคิดอะไรใหม่ๆออกมาบ้าง ซูจือหลิวเอ่ยพลางหยอกล้อลู่เฉาจิงที่อยู่ในเปล 1. ฝ่า5ด่านสังหาร6ขุนพลหมายถึงเอาชนะอุปสรรคต่างๆมาได้ 2. การสอบเตี้ยนซื่อคือการสอบหน้าพระที่นั่งเป็นการสอบขุนนางระดับสูงสุด 3. จ้งหยวนอันดับที่1ในการสอบรอบจิ้นซื่อ 4. ปังเหยียนอันดับที่2ในการสอบรอบจิ้นซื่อ 5. ท่านฮวาอันดับที่3ในการสอบรอบจิ้นซื่อ ช่อง Tam Jai To Day บทที่640ทำได้ถูกแล้ว ไม่นานงานเลี้ยงสอบผ่านขุนนางของลู่เฉาอวีก็จัดขึ้น มู่ซือวิไม่มีกระจิกกระใจเพิ่มลูกเล่นใหม่ให้กับงานครั้งนี้อย่างไรก็ตามนางพร้อมที่จะกินดื่มสนุกสนานอย่างไรเสียคนรวยก็เหนือผู้อื่นโดยธรรมชาติอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องทำตัวสูงส่งเกินไปนัก ตัวเอกในงานเลี้ยงครั้งนี้คือลู่เฉาอวีไม่จำเป็นต้องให้สิ่งอื่นมาขโมยประกายแสงของเขาผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ล้วนต้องการทำความรู้จักกับลู่อี้และบุตรชาย ดังนั้นนางต้องทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในที่สุดลู่เฉาอวีก็สามารถสลัดขุนนางที่เข้ามารุมล้อมออกไปได้เขาออกมาที่ศาลาเพื่อสูดอากาศ อายุเขายังน้อยจึงไม่ได้ดื่มเหล้าทว่าหลังจากใช้น้ำชารับการทักทายของผู้คนแทนสุรา ท้องของเขาก็หลงเหลืออาหารไม่มากแต่กลับเต็มไปด้วยน้ำเมื่อก้าวเดินจึงรู้สึกเหมือนน้ำข้างในร่างกายกำลังสั่นเป็นระลอก ทันใดนั้นเขาพลันเห็นเงาดำด้านหน้ากำลังเคลื่อนไหว วันนี้มีแขกเหรื่อมามากมายล้วนมีคนทุกประเภทถึงแม้ว่าจวนลู่จะไม่ขาดผู้คุ้มกันลับและส่วนใหญ่ล้วนเฝ้าอยู่ใกล้ๆห้องตำราแต่ก็ยังมีบางส่วนที่อาจดูแลได้ไม่ทั่วถึง เขาตามเงานั่นไปทันที ผู้คุ้มกัน นายน้อยผู้คุ้มกันลับกระโดดออกมา เมื่อครู่นี้มีคนผ่านไปเห็นแล้วหรือยัง นายน้อยวางใจทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเรานั่นเป็นคนที่นายท่านปล่อยให้เข้ามาขอรับ เมื่อลู่เฉาอวีได้ยินสิ่งที่ผู้คุ้มกันลับบอกก็เข้าใจในทันทีหมายความว่ามีคนคิดจะมาค้นหาของบางอย่างที่จวนท่านพ่อของเขาคาดเดาได้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าอีกฝ่ายจะมา ฉะนั้นจึงเฝ้ารออีกฝ่ายอยู่ที่นี่ จับตาดูไว้ ขอรับ กรีดดดเสียงกรีดร้องดังขึ้น ลู่เฉาอวีรุดไปตรวจสอบทันที ผู้คุ้มกันลับก็ตามมาด้วยเช่นกัน เห็นเพียงแม่นางน้อยคนหนึ่งถูกเชือกพันทั้งตัวถูกแขวนอยู่กลางอากาศ รีบช่วยข้าลงไปทีแม่นางน้อยผู้นั้นตะโกนบอกลู่เฉาอวีที่อยู่ด้านล่างข้าเพียงแค่อยากหาห้องน้ำ แต่หาทางไปไม่พบข้าไม่ได้ตั้งใจจะบุกเข้าไป ปล่อยนางลงมาลู่เฉาอวีเอ่ย ผู้คุ้มกันลับปล่อยแม่นางน้อยลงมา แม่นางน้อยผู้นั้นดูคุ้นตายิ่งนักเป็นสิงเจียซือคุณหนูห้าจวนสิงที่ลู่เฉาอวีพบเมื่อคราวก่อนนั่นเอง ครั้งก่อนบิดาของนางเป็นท่านราชครูองค์รัชทายาท ตอนนี้องค์รัชทายาทสิ้นพระชนม์แล้วสถานะของท่านราชครูองค์รัชทายาทจึงเริ่มสั่นคลอนขึ้นมา เหตุใดเจ้าไม่พาสาวใช้มาด้วยลู่เฉาอวีเอ่ยถาม สาวใช้คนนั้นกำลังช่วยข้าหาของบางอย่างขณะที่เอ่ยบนใบหน้าของแม่นางน้อยปรากฏสีหน้าอึดอัด เพราะสีหน้าอึดอัดนี้เองจึงทำให้ลู่เฉาอวีเกิดความระแวงสงสัยในตัวนาง เดิมทีครั้งก่อนที่พบหน้ากันความประทับใจแรกที่มีต่อแม่นางน้อยผู้นี้ไม่ย่ำแย่ ตอนนี้นางกลับหลบตาทั้งยังมีท่าทีรู้สึกผิด ชวนให้สงสัยเป็นอย่างยิ่ง นางไปหาสิ่งใด เกี่ยวอะไรกับเจ้าสิงเจียซือพูดจากระอึกกระอักเจ้าคนผู้นี้ เหตุใดจึงถามข้าซอกแซกนัก เจ้าไปเหยียบกลไก่ทั้งยังเพ่นพ่านไปทั่วบ้านข้าข้าจะถามคำถามสักสองสามข้อไม่ได้หรือไรลู่เฉาอวีเอ่ยเอาเถอะเช่นนั้นข้าจะพาเจ้าไปหาสาวใช้ของเจ้า ตอนนี้เจ้ายังเดินได้หรือไม่ เดินได้ ข้าไม่ได้บาดเจ็บ ลู่เฉาอวีเหลือบมองผู้คุ้มกันลับ ผู้คุ้มกันลับถอยออกไป เหตุใดสิงเจียซือจึงมาปรากฏตัวที่นี่นางหลงทางจริงๆหรือไม่นั้นล้วนต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบ เดินมาถึงตรงนี้ข้าจำทางได้แล้ว เจ้าไม่ต้องตามข้ามาหรอก ข้าจะพาเจ้าไปหาสาวใช้ ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าพา ลู่เฉาอวียังคงเดินตามสิงเจียซือต่อไป สิงเจียซือเห็นเช่นนี้นางก็หยุดฝีเท้ายืนอยู่ตรงนั้นแล้วจ้องมองเขาจะไม่ต้องตามข้ามาแล้ว บ้านพวกเรามีกลไกมากมาย กลไกเมื่อครู่นี้เบาที่สุดแล้วยังมีกลไกอันตรายอีกมาก เจ้าไม่อยากให้ข้าพาไปจริงๆหรือ ข้าสิงเจียซือกำผ้าเช็ดหน้าในมือเช่นนั้นเจ้าช่วยพาข้าไปที่เงียบๆไม่มีผู้คนได้หรือไม่ เจ้าอยากพักผ่อนหรือ ข้าเหนื่อยเล็กน้อยอยากพักผ่อนสักประเดี๋ยวสิงเจียซือหน้าแดงขึ้นมาได้หรือไม่ ได้ คุณหนู สาวใช้ของสิงเจียซือวิ่งเหยาะๆเข้ามาคุณหนูท่านไปอยู่ที่ใดมาเจ้ากะข้าตามหาท่านไปทั่วกลับไม่พบจริงสิ่งของที่ท่านต้องการ สิงเจียซือไม่รอให้สาวใช้กล่าวจบรีบยัดของนั้นไว้ใส่แขนเสื้อของตนเองทันที เวลานี้แก้มของนางแดงปลั่งราวกับผิงกัวสุกจัด ลู่เฉาอวีสงสัยทว่าไม่ได้ถามอะไร ไม่ใช่อยากหาที่สงบสงบหรือมากับข้าสิ ลู่เฉาอวีพาสองนายบ่าวไปที่ห้องรับรองแขกห้องหนึ่ง คือที่นี่พวกเจ้าต้องการสิ่งใดเพียงแค่เรียกบ่าวก็พอ ขอบคุณสิงเจียซือเอ่ยเมื่อครู่นี้ข้าไม่ได้ตั้งใจโมโร่ใส่เจ้าเพียงแต่ข้าตกใจกลัวจึงทำเช่นนั้น ไม่เป็นไรอย่างไรเสียก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าใดนัก อีกฝ่ายแยกเขี้ยวกังเล็บแต่กลับดูเหมือนลูกแมวพองขนที่ต้องปลอบให้สงบลงเสียมากกว่า ลู่เฉาอวีเดินไปแล้ว สิงเจียซือถอนหายใจด้วยความโล่งงอกข้าตกใจแทบตาย คุณหนูมีอะไรหรือเจ้าคะ เมื่อครู่นี้ข้าไปเหยียบกลไกของสกุลลู่เข้า เช่นนั้นท่านไม่เป็นไรกระมังเจ้ากะ ไม่เป็นไรเพียงแค่กระทันหันไปหน่อยข้ารู้สึกแก้มของสิงเจียซือแดงเรื่อขึ้นมาข้าจะไปเปลี่ยนก่อน สาวใช้บ่นอยู่ข้างหลังฉากบังตาคุณหนู นับวันดูก็รู้แล้วว่าใกล้วันนั้นของท่าน แต่เมื่อครู่นี้ท่านกลับทานน้ำแข็งไปมากเพียงนั้นไม่แปลกใจที่จู่ๆฤดูท่านจะมาผิดปกติ ไม่ต้องพูดแล้ว เจ้าอยากให้ทุกคนได้ยินหรือไรสิงเจียซือแทบอยากหารอยแยกบนพื้นแล้วมุดเข้าไป เมื่อครู่นั้นเป็นจ้วงหยวนกระมังเขาหน้าตาดีจริงๆสาวใช้ยกมือขึ้นกุมใบหน้าตนเองคุณหนูเมื่อครู่นี้บ่าวอยู่ใกล้คุณชายจ้วงหยวนเพียงนั้นกลับไม่มีโอกาสเอ่ยอะไรแม้เพียงครึ่งคำในสมองคิดแต่เพียงว่ากระโปรงท่านจะเลอะเทอะหรือไม่นั่นคงไม่ใช่ทำให้เพียงท่านขายหน้าแล้วบ่าวยังจะขายหน้าไปด้วย เจ้าเงียบปากเถอะข้าบอกให้เจ้าหยุด เจ้ายังจะพูดต่ออีกสิงเจียซือเดินออกมาจากฉากบังตาเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ปกติข้าคงตามใจเจ้ามากเกินไปแล้วจริงๆลู่เฉาอวีที่อยู่ข้างนอก เขานึกถึงท่าทีกระอึกกระอักของคุณหนูห้าสกุลสิงห์ผู้นี้สายตาที่หลบเลี่ยงและสีหน้ารู้สึกผิดบนใบหน้าของนางคราแรกคิดว่านางมีแผนที่จะทำอะไรผลคือ เพียงแต่เด็กหญิงผู้นั้นไม่อาจเอ่ยปากเท่านั้น เมื่อครู่นี้เขาสั่งผู้คุ้มกันลับไปตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่คิดว่าคงตรวจสอบอะไรออกมาไม่ได้ ลู่เฉาอวีสั่นศีรษะเบาๆคุณหนูห้าผู้นี้ เหตุใดทุกครั้งที่พบนางล้วนต้องประหลาดใจอยู่ร่ำไป ไม่นานผู้คุ้มกันลับก็รีบกลับมารายงานสถานการณ์ให้ทราบเป็นอย่างที่เขาคิดไว้แม่นางน้อยเพียงแค่ตะกละมากไปจึงรู้สึกไม่สบายตัวขึ้นมาและอยากจะหาที่เปลี่ยนเสื้อผ้าจึงบุกเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องสนใจนางแล้วเพียงแค่จับตามองคนชุดดำผู้นั้นต่อไป ขอรับ ลู่จืออวินในฐานะน้องสาวฝาแฝดของลู่เฉาอวีล้วนถูกบุตรสาวสกุลขุนนางยกย่องชมเชยมีคนเข้ามาพูดคุยกับนางมากขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกหนวกหูนางจึงหาทางหลบเลี่ยง น้องหญิงจืออวิน เจ้าจะไปที่ใดหรือเจียงเหยียนหลงเดินนำบุตรสาวสกุลขุนนางหลายคนเข้ามา เจียงเหยียนหลงหนึ่งในหลานสาวของเจียงเก๋อเหล่าในสกุลเจียงนางจัดอยู่ในลำดับที่13ปกติเมื่อเจียงเหยียนหลงพบลู่จืออวินที่อื่นก็มักแซงทำเป็นไม่เห็นนางเสมอทว่าวันนี้กลับกระตือรือร้นเป็นพิเศษ ต้องขอบคุณที่นางคอยหลบเลี่ยง เพราะถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นผู้ที่กระตือรือร้นมากที่สุดในหมู่คนที่อยู่ที่นี่ ข้าจะไปห้องน้ำ บังเอิญจริงข้าก็อยากไปห้องน้ำเหมือนกัน เมื่อครู่นี้ข้าเพียงแค่อายเพราะหาไม่เจอ ตอนนี้มีน้องหญิงจืออวินที่เป็นเจ้าบ้านนำทางคิดว่าคงหาไม่ผิดที่และบ้านสกุลลูกของพวกเจ้าใหญ่โตเสียจริงสวนต่างๆก็ออกแบบได้แตกต่างจากบ้านหลังอื่นหากไม่ระวังคงหลงทางเอาได้ง่ายๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ